ชแวบแฮปแฮปสิ้นสุดการรอคอยนะเพื่อนๆนะ วันนี้บอกเลยว่าเรามีนางฟ้านะเพื่อนๆนะ เข้าบ้าน วันนี้เรามีเป็น Toyota Prius นะเทพเจ้าสายฟ้า
ไม่ใช่ครับ
อ๋อนั่นทอนั่นทอ
อันอันนั้นเพอร์ซิอุสครับ
อันนี้เพอร์ซิอุสอ๋อนึกว่าทอวันนี้อยู่กับน้องโดโด นะครับผมแล้วก็สถานที่ตั้งนะครับเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนนะครับโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนะครับผมตรงข้ามสองกิโลเมตรทางด่วนที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้บอกเลยว่ามีนางฟ้าเข้าบ้านนะครับ Toyota Prius นะเพื่อนๆนะปีสองพันสิบสามออโต้นะครับแล้วตัวนี้เป็นไฮบริดด้วยแล้วก็เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ มือเดียวป้ายแดงไม่ว่าเพื่อนๆไมล์หนึ่งแสนโลเลยเพื่อนๆขับยังไงครับเนี่ยแสนโลเพื่อนๆทะเบียนแท้เดิมสูตรเลยนะรถเดิมสีเดิมเครื่องเดิมเล่มเดิมทุกอย่างเดิมหมดเพื่อนๆสวยมากๆนะครับเนี่ยมีเด็กในรถด้วยนะฮะ เปิดดูได้มีเด็กอยู่จริงไหม อันนั้นก็เปิดแล้วโอ้โหเล่นบุ๊กไม่บอกพี่เลย รถสวยมากๆนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวมาดูท้ายก่อน นี่ฮะความเดิม เดิมจริงๆนะฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ แล้วก็ไล่ฝา
ได้ผ้า
ไล่ฝ้ายังสวยนะครับแล้วก็ดูแผงด้านหลังสวยสะอาดนะครับ อันนี้นะครับ เอฟ ซี เนี่ยถามมาหลายท่านแล้วว่าเอ๊ะมันมีไว้ทำไมครับพี่พี เห็นไหมฮะเอาไว้บังอะไรยังไงหรือเปล่านะครับจริงๆผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการวางสัมภาระเบาๆมากกว่าน้องโดโด้ใช่ไหมพวกอะไรนะเสื้อกล้าม
หมอนพวกผ้าห่มในรถครับเพราะแอร์แอร์มันเย็นมากครับ
หมอนผ้า อ๋อเลยฮะ
ต้องพกผ้าห่มอะไร
ครับผมคงไม่มีใครวางเตาแก๊สนะครับพี่ว่านะเก็บ เอฟ ซี จะว่าเรากวนไหมเนี่ย ได้อยู่นะขอดูพื้นด้าน ยางอะไหล่หน่อยเห็นบอกมีตัวล็อกด้วยต้องปลดล็อกก่อนซ้ายขวา
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลองแง้มนิดนึงพอดูเครื่องมือดิเพื่อนๆ ดูเลยฮะโอ้โหแล้ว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  ปิดเลยฮะ สุดยอดเบาะที่พับได้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูท้ายไปก่อน
ใช่ครับ
เนี่ยไฟก็สวยนะเพื่อนๆนะอ่ะปิดฝาท้ายเลยฮะ สวยจริงๆทะเบียนก็สวยด้วยนะสามตัว นะฮะเป็น พีอูสนะครับไม่ใช่เพอร์ซิอุสนะถ้าเพอร์ซิอุสนี่ต้องเป็นเทพเจ้าสายฟ้าฟาดนะครับอ๋อนั่นมันทอนี่เป็นสองรอบซ้ำแล้วเนี่ยเห็นบอกยางใหม่ด้วย
ใช่ครับ
ยางปียี่สิบสาม
ใช่
สวยๆเพื่อนๆแล้วก็ลืมบอกไปหลังคาแก้วซันรูฟด้วยนะเพื่อนๆนะ นี่ฮะซันรูฟโรงงานเลย หืม มันช่างสวยแหลม วุบแวบวุบวับดูพวกไฟตัดหมอกนะฮะแล้วพวกลูกแก้วข้างในเนี่ยก็ถือว่ายังใสสวยอยู่เลยนะมือเดียวเพื่อนๆแล้วก็ไมล์แสนโลด้วยนะครับมือเดียวก็คือไม่ใช่ขับมือข้างเดียวนะฮะก็คือเจ้าของเล่มทะเบียนเนี่ยลำดับที่หนึ่งเลยนะ ดูก่อนดูซันรูฟก่อน ไม่นานจะดุดมางี้สักคันจริงๆเรามีสองคันนะน้องโดโดเรามีสีดำอีกคันหนึ่งนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้นะครับสนใจคันไหนก็ทักมา มาดูภายในดีกว่า แผงประตูนี่สวยมากนะ ดูฮะ นี่ครับ โรบินโรบินสันล็อกวันนี้รถติดด้วย อุตส่าห์อุตส่าห์ตะโกนข้ามมาเล่นฝั่งนี้นะครับแผงประตูสวยงาม central lock ใช้ได้นะครับลำโพงบอกว่าเป็น เจ บี แอล ด้วยนะครับนี่ฮะ เจ บี แอล สี่ตัวเลยใช่ไหมน้องโดโด สวยมากๆนะเบาะหนังสวยสะอาดภายในนี่แอบหรูหรานิดๆนะสติกเกอร์อยู่ครบดูซอกมุมประตูอยู่เดิมหมด นี่ฮะเห็นน้องโดโดเคลมว่าเบาะเนี่ยเป็นแปดทิศทางเลยนะครับก็คือเลื่อนหน้าใช่ไหมครับเลื่อนหลังนะครับแล้วก็ เอียงเข้าเอียงออกนะครับสี่แล้วนะแล้วก็ยกก้นขึ้น นี่ฮะยกก้นลงนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับแบบด้านหลังนะครับขับรถไกลๆไม่เมื่อยสามารถกดตัวนี้นะเพื่อนๆนะแล้วก็สามารถหันหลังมาได้อีกสองเป็นแปดเลยนะโอ้โหเสียงแหบอะ สักนิดหนึ่ง พวงมาลัยนี่คือออกแบบเหมือนเครื่องบินนะ นะสตาร์ทสักหนึ่งไหมสตาร์ทรถยนต์เนี่ยนะครับเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยจะไม่เหมือนกับรถยนต์สันดาปทั่วไปนะเพื่อนๆนะอ่ะเดี๋ยวขอพี่ขอดูนิดนึงน้องโดโด เราต้องแตะเบรกนะครับนี่ฮะ ท่าก็อาจจะดูเอียงๆนิดนึงนี่ฮะ
สตาร์ทแล้วพี่
พอเราแตะ push start ปุ๊บเนี่ยนะครับเครื่องยนต์ไม่ทำงานเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะมันคนงงคือปกติเราจะชินกับการ ติดชึ่งถูกไหมฮะพอเราแตะปุ๊บเนี่ยนะฮะพอทำงานปุ๊บเนี่ยเราต้องแตะคันเร่งเบาๆด้วยนะครับ นี่ครับผม นี่ได้ยินไหมฮะ เครื่องยนต์ถึงจะทำงานนะเพื่อนๆนะแตะคันเร่งหนึ่งทีนะครับนี่เครื่องเครื่องยนต์ถึงจะทำงานนะครับแล้วก็มาอยู่ที่ หนึ่งแสนโล แม่เจ้าโวยคอนโซลนี่สวยมากนะ มีแผนที่ด้วยไปไหนครับเนี่ย แอร์เป็นดิจิตอลนะครับผม หัวเกียร์นี่ก็คือออกแบบมาหรูหรานะนะครับเราต้องการเข้าตัว P แล้วก็กดที่ตัว P ได้เลยนะครับผมนี่ฮะ เราจะเข้าไปที่ตัว D นะครับก็คือจะเดินหน้าผลักมาทางขวาหนึ่งทีนะครับเห็นไหมฮะอ่าแล้วเราก็กดลงมาผลักลงมาทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว D แล้วนะครับ แล้วก็กดตัว P ก็คือล็อกปกตินะครับอันนี้ไม่ได้อันนี้เราไม่ได้ปิดประตูนะครับก็เลยมีเสียงร้องนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันโอ้ยลืมบอกไปนี่เราปรับ volume ตรงนี้ได้
Volume ครับพี่
เอา volume ครับผมลิ้นไม่ค่อยดีฮะ ปรับ volume ได้นะครับแล้วก็เห็นบอกว่าปรับเป็น cruise control ได้ปรับความเร็วอัตโนมัติอ๋อนี่ครับนี่คันที่แล้ว ซี เอ็กซ์ เซเว่น นะนะครับกับตัว Harrier ก็จะมีตัวนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว ซี เอ็กซ์ เซเว่น กับ Harrier เนี่ยจะเป็น Adaptive นะครับ Cruise Control สามารถที่จะปรับระยะ สาม สอง หนึ่ง ได้นะครับแต่ตัวนี้ Hybrid ไม่แน่ใจว่า Prius ทำได้หรือเปล่านะครับผม เป็นไงความรู้แน่นใช้ได้นะแล้วก็แผงประตูด้านข้างสวยสะอาดนะครับซอกมุมเดิมมากเลยเพื่อนๆนะนี่ฮะ เอ บี เอส Airbag เพื่อนๆ สวยอ่ะจริง นี่ พูดมาก่อนการนะจริงๆนะฮะเลี้ยวขวาเข้าราชบุรีตรงบ้านโป่งใช่ไหมก่อนการ
น่าจะใช่
แห ช่องเก็บของใช้ได้นะครับเบาะหนังก็ยังสวยสะอาดอยู่นะครับ แม่จะล้ำไปไหนครับเนี่ยที่วางแก้วน้ำก็ยังโอเคอยู่นะขอดูสรุปสักนิดหนึ่งดีกว่าน้องโดโด ชวบ อ๋อสามารถเปิดแบบกระดกหน้าแล้วก็สไลด์ทั้งบานได้ด้วยนะครับ น้องโดโดพี่ถามนิดตรงนี้มีไปทำอะไรครับเนี่ย บังแดดหรือเปล่า
เป็นระบบพลพลศาสตร์ลมครับพี่มันทำให้ลมไม่ย้อนเข้าในรถเวลา
aerodynamic หลักพลกลศาสตร์ สุดยอดนี่เรียนที่ไหนมาเนี่ยเยี่ยมยอดเยี่ยมจริงนะฮะ สวยนะครับมาสองแถว สวยงามนะแผงประตูนะเพื่อนๆนะแล้วก็ เบาะหนังก็ยัง สะอาดสะอ้านอยู่นะครับผมนี่ฮะ พนักแขน ก็ยังดูดีอยู่ไม่มีขาดวางแก้วน้ำได้นะเพื่อนๆ แล้วก็เบาะด้านหลังคู่หน้าก็ยังสวยอยู่ พับสักนิดหนึ่งได้ไหมเมื่อกี้เราเปิดท้ายไปแล้วนะฮะพอกดปุ่มตรงนี้นะครับ
ใช่ครับผม
พอดึงพอกดปุ่มแล้วก็อ๋อพับลงได้เลยนะครับ โอเคสองตอนเนอะอ่ะโอเคน้องโดโด ไล่ฝ้าหลังสวยขอบกระจกยังดูดีนะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมฮะเนี่ยขอบสลงสลู ปัดน้ำฝนหลังใช้ได้นะครับ โอเคนะนะครับ ฝากกันเท่านี้ นะครับผม สวยนะครับ ภาษี หกแปด นะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะตัวเจ้าของบอกว่าถ้าเจอกุญแจนะครับสองชุดเดี๋ยวจะมาฝากด้วยตอนนี้มีอยู่แค่หนึ่งชุดนะแล้วก็ book service แล้วก็เล่มทะเบียนก็เป็นมือเดียวป้ายแดงในเล่มเลยนะครับอ่ะดูห้องเครื่องกัน สวยจริงนะฮะรถบอกเลยว่า เรียบร้อยมากๆโอ้นี่หมวดดีด้วยเนี่ย กำไรสุดเฮงนะครับมีเก้าอีกแล้วโอ้โหดูเจ็ดสองก็เป็นเก้า เก้านี่ก็เก้าแล้วก็ข้างหน้าเป็นหนึ่งอีก กอฮออีกกำไรสุดเฮงอีกโอ้โหตายแล้วเพื่อนๆใช้ไปยังไงก็เฮงครับปีใหม่ ห้องเครื่องสวยสะอาดมากๆนะ ดูซะก่อน เดิมเดิมเลยนะครับเดิมอย่างมากๆเลยเห็นไหมฮะ หัวน็อตนะครับแล้วก็แผ่นฝากระโปรงสติกเกอร์อยู่ครบหมด นี่ครับผม ไฮบริดเพื่อนๆดูความสะอาดเลยฮะ เนี่ยครับ อือหือ ไม่รู้จะเดินไปไหนเมื่อกี้เห็นบอกว่าสติกเกอร์ตรงเรือนไมล์ตรงไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่ดูนิดหนึ่งซิเมื่อกี้เห็นว่าแบบสติกเกอร์ที่มาจากศูนย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ตรงนี้ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเมื่อกี้ที่เราดูเรือนไมล์ไปรอบนึงสติกเกอร์ยังไม่แกะเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดเอาแล้วกัน นะฮะ บังแดดเมื่อกี้ก็ไม่ได้ให้ดูนะฮะ นี่โอ้โหยังใช้งานได้อยู่เลยมีไฟด้วย ถือว่าสะอาดนะ อ่ะไม่มีตรงไหน ตรงไหนที่เราหลงหลงลืมลืมไปก็ต้องขอกราบ อภัย เอฟ ซี มานะตรงนี้ด้วยนะจ๊ะนะครับเท่านี้ก็ถือว่า ครบถ้วนกระบวนการนะ แต่สวยจริงๆนะเพื่อนๆไม่ควรพลาดนะครั้งนี้ผมบอกเลยนะ นะครับมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ Toyota Prius นะปีสิบสามมือเดียวป้ายแดงแสนโลเพื่อนๆนี่รถดับปะครับเนี่ย อะไรจะเงียบขนาดนี้ หลังคาแก้วซันรูฟนะเพื่อนๆนะครับสองช่องนะครับมีบานหน้าเป็นระบบ aerodynamic ด้วยนะครับบังลมไว้อีกบานก็สไลด์ออนทั้งบานเลย สวยอย่างมากๆนะครับคันนี้บอกเลยว่าเงินสดก็ดีจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับผม มาแล้วจ้ะมาแล้วจ๋าโอ้โหนี่ขับเร็วเชียว ปวดท้องเนี่ยน้องโดโด สวยมากๆนะ จริงๆ อือหื เหนือคำบรรยายจริงๆนะฮะ อย่าลืมนะเพื่อนๆนะเรามีสีดำอีกคันหนึ่งนะฮะนี่สีดำก็สวยนะแต่ว่าสีดำไม่ใช่ซันรูฟนะครับแต่ว่าเป็น ที อาร์ ดี นะจ๊ะสีดำนี่เป็น ที อาร์ ดี โรงงานนะสวยๆเลยนะครับชุดแต่ง part แล้วก็ล้อแม็กเป็นของ ที อาร์ ดี แท้เลยนะฮะนะครับเดี๋ยวมาจับจองกันนะครับเดี๋ยวเอาคันนี้ก่อนนะครับสีขาวคันนี้นะครับไม่แพงนะครับเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับออโต้มือเดียวป้ายแดงไมล์แสนโลนะครับคันนี้บอกเลยว่าสีสันสวยงามทั้งคันเลยนะเบาะเบิกภายในสวยสะอาดสรุปใช้ได้นะครับยางใหม่ด้วยภาษีหกแปด ใช้ยาวเลยลืมบอกไปเรื่องนึงแบตเตอรี่เนี่ยเปลี่ยนมาแล้วนะจ๊ะนะครับเช็คศูนย์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี สามารถไปเช็คบริการต่อที่ศูนย์รถยนต์ได้เลยนะจ๊ะที่ศูนย์โตโยต้านะครับผมเจ้าของบอกบอกมาแบบนี้นะโอเคคันนี้นะครับพี่พีเปิดไปแค่ สองแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอเพื่อนมารับไปเลยนะครับเอาไปเที่ยวปีใหม่กันรถสวยๆเดิมๆแบบนี้หาแทบไม่ได้แล้วฮะครับเจอต่อปีหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับชื่อช่องพีพีและคดู Channel นะในช่อง YouTube แล้วก็เพจร้านชื่อเดียวกันเลยนะจ๊ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ